ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุภูทุกคนอ่าคลิปก่อนนะครับ ได้ลงอ่าสิบหน่วยบนหายไปแล้วนะครับสิบหน่วยบนหายไปแล้ว วันนี้นะครับเด่นที่หก เจ็ด แปดนะแต่ตัดไปตัดมารู้สึกว่า สีเด่นอยู่หกกับเจ็ดนะครับ แต่ว่าแปดก็ให้เป็นแค่ตัวกันนะครับเด่นหกกับเจ็ด นี่เรามาดูหลักหน่วยนะครับมาเบิ่งหลักหน่วยกันนะหลักหน่วย อ่าเป็นสูตรเก่านะที่เคยลงให้ตลอดนั่นแหละนะครับ อ่าพี่น้องว่าจะขอคู่โต๊ดนะครับ เอาแบบบโต๊ดละงวดนี้เอาตรงๆแต่ว่าให้พี่น้องจับใส่ให้มันถือแค่นั้นแหละนะครับ อ่าใส่สามตำแหน่งบวกกันนะครับอันนี้ ใส่สามตำแหน่งบวกกัน อ่างวดแรกนะครับสามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกสี่เป็นแปด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับ อ่า เก้านะครับ ตัวนี้ มาที่ หลักหน่วยนะครับเจ็ดบวกแปด เป็นสิบห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์เป็นเป็นเลขหาตัวนะครับหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ออกหนึ่ง ศูนย์ หก เป็นหลักหน่วยนะครับ ศูนย์บวกหก ได้หก หกบวกเจ็ดเป็นสิบสามได้สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับสาม สี่ ห้า หก เจ็ดออกหนึ่ง ศูนย์ หกอีกนะครับ หก เข้าที่ตำแหน่งหลักหน่วยนะเพราะว่าเรามาหาหลักหน่วยกันนะครับ เพื่อที่เอาไปจับใส่กับ อ่า สิบหน่วยเมื่อกี้นะครับเบิ่งว่าถ้าเกิดว่ามันบ่ไปตรงกับหลักสิบมันก็หลักหน่วยก็น่าสิโอเคนะครับเอาตัวนั้นไว้หลักสิบไปนะ อ่าสี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหกได้หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ออกเจ็ด แปด เก้านะครับ เก้า มาที่ตำแหน่งหลักหน่วย อ่ะ ห้าบวกเจ็ด เป็นสิบสอง สิบสองบวกเก้าเท่ากับยี่สิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าออกแปด ศูนย์ ห้า ห้า หลักหน่วยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์บวกเก้าได้เก้า เก้าบวกสี่เป็นสิบสามได้สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ออกศูนย์ เก้า สามนะครับสาม มาที่ตำแหน่งหลักหน่วยเอาหาหลักหน่วยนะครับ อ่า วันนี้ห้าบวกห้าบวกห้านะครับห้า สามสิบห้าได้เลขห้า ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ออกหนึ่ง เก้า หก หกนะครับกลับมาที่ตำแหน่งหลักหน่วยมันเป็นเลขห้าตัวนะครับ ห้าบวกศูนย์ได้ห้า ห้าบวกสี่เป็นเก้าได้เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามออกห้า หนึ่ง เก้านะครับเก้า มาที่ตำแหน่งหลักหน่วย ต่อไปนะครับ สี่ สี่บวกเก้าเป็นสิบสาม สามบวกห้าเท่ากับเลขแปด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับออกที่สี่ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งยังมาที่หลักหน่วยนะครับมันเป็นสูตรเก่าละผมเคยลงให้อยู่นะครับแต่อันนี้มาเฮ็ดให้พี่น้องเข้าใจไหมนะ อ่าศูนย์บวก หนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกหกได้เจ็ดได้เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งออกสี่ หนึ่ง เจ็ดเลขเจ็ดนะครับมาที่ตำแหน่งหลักหน่วย สองบวกสามเป็นห้า ห้าบวกสามเป็นแปด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง ออกหก ห้า สองนะครับสอง มาที่ตำแหน่งหลักหน่วยนะครับ สี่บวกแปดเป็นสิบสอง สองบวกเก้า กับ สี่บวกแปดเป็นสิบสอง สิบสองบวกเก้าเท่ากับยี่สิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าออกแปด เจ็ด สาม สาม มาที่ตำแหน่งหลักหน่วยนะ วันนี้ห้าบวกห้าบวกห้าอีกแล้วนะครับ ห้า สามสิบห้าได้เลขห้า หก เจ็ด แปด เก้าออกเก้า ศูนย์ เจ็ดนะครับเลขเจ็ด เลขเก้ามันไปหลักร้อยอยู่เด้อืมกระสร้างมันนะเพราะว่าเราหาหลักหน่วยนะครับเลขเจ็ด งวดเมื่อกี้ เก้า แปด สอง เก้าบวกแปดเป็น สิบเจ็ด เจ็ดบวกสองแล้วเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามออกเก้า ศูนย์ หกนะ เก้า ศูนย์ หก จากที่มันเข้ามาเข้ามา งวดนี้นะครับมันบ่มาหลักหน่วย มันไป อ่าหลักร้อยกับหลักสิบนะ มันเดินยาวพอสมควรนะผิดกะ ต้องให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งถ้าเกิดผิดต่อไปเขาจังจังสิเอาออกนะครับ สูตรเพราะว่าสูตรมันเป็นสูตรเดินยาวเนาะ อ่างวดจะถึงงวดปัจจุบันนะครับนี่ตำแหน่งที่ผมใส่บวกกันก็ใส่แค่สามตำแหน่งนี้นะครับอันนี้รางวัลที่หนึ่งอันนี้เลขสองตัวล่าง มีครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่นะครับเก้าบวกเจ็ด เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหก หกบวกห้าเท่ากับยี่สิบเอ็ดได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคือหลักหน่วยงวดต่อไปนะ อ่า นี่นะครับตำแหน่งที่ใส่บวกกันก็ได้ เก้าบวกเจ็ดบวกห้านะ เก้าบวกเจ็ดบวกห้า ก่อนหน้านั้นเด้ห้าห้าห้ากับเก้าแปดสองเด้อ ก็คือตัวนี้นะครับนี่นี่ ห้าห้าห้า แล้วก็เก้าแปดสองเห็นบ่ผมใส่ตำแหน่งนี้แหละก่อนหน้านั้นก็คือ สี่แปดเก้านะครับ นี่ สี่แปดเก้านะครับใส่ตำแหน่งที่บวกกันเนาะ อ่าทีนี้นะครับ ถ้าเราได้หลักหน่วยหนึ่งสองสามสี่ห้า แล้วมันไม่มาชนกับตัวนี้นะครับเนี่ยเนี่ย อันนี้มันจะมาสิบหน่วยเท่านั้นนะครับถ้าพี่น้องอ่า ได้เบิ่งคลิปก่อนก็สิเข้าใจนะ <coughs> นี่ตำแหน่งที่ใส่บวกกันใส่อ่าสองตำแหน่งแต่ว่าตัวนี้บวกกันสามครั้งนะครับ ศูนย์หลักหน่วยเก้าหลักสิบ ห้าหลักหน่วย สาม <coughs> หลักหน่วยเก้าหลักสิบ แปดเก้าศูนย์ เก้าหลักหน่วยนะครับ หนึ่ง มาสิบดูมาหน่วยกระสร้างมันนะหกเจ็ดแปดเจ็ดนะครับ ได้หกเจ็ดแปดเจ็ดมาที่หลักหน่วยสี่ห้าหกห้ามาหลักสิบหนึ่งสองสามสามมาหลักหน่วยหกเจ็ดแปดเจ็ด มาหลักหน่วยเก้าศูนย์หนึ่งศูนย์มาหลักสิบงวดนี้หกเจ็ดแปด คิดว่านะครับหกเจ็ดแปดน่าจะมาหลักสิบ เพราะว่าหลักหน่วยมันได้เลข หนึ่งสองสามสี่ห้าอยู่แล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะเขียนให้ หลายตัวแน่นะเดี๋ยวเขาจังมาตัดนะครับเดี๋ยวจังมาตัดให้พี่น้องไป ไปเอาเลขดับ เลขเด่นเลขวิ่งอะไรนะครับ อ่าเป็นผมจะเขียนเป็นสองตัวบนเนาะ อืม เอาเอาหลายตัวเนี่ย เน้นไปที่เลข หก เจ็ด เนี่ยออกจากกล้องเขียนเอาผู้เดียวนี่แหละ นะครับ อันนี้คือตัวกันเลขแปดเนี่ยนะเน้นไปที่สองแถวนี้ก็คือ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่แล้วก็หกห้า เดี๋ยวจะคุยกันนะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้านะครับ แปดศูนย์แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่แปดห้าหัวคือหลายตัวแท้เพิ่นวะ ครับ <coughs> มันหลายตัวเพราะว่ายังบ่ได้ตัดเลขนะครับ อ่าอันนี้เป็นชุดกัน ซื้อก็ได้บ่ซื้อก็ได้หรือว่าผู้ใดเด่น ผู้ใดได้วิ่งแปดเด่นแปดมาก็แปดไม่น่าจะเกินนี้นะครับแต่เด่นสุดก็คือ ซุ้มนี่แหละ ถ้าว่าเด่นสุด นะครับ ตาม นี้ นะ ส่วนตัวเด่นสุดผมที่ขีดเส้นใต้ไว้นะครับห้านี่ ติดเลขวิ่งนำ ศูนย์กับติดเลขวิ่งนะครับห้ากับศูนย์ติดเลขวิ่งจริงๆแล้วหลักหน่วยเราไม่มีศูนย์นะ บ่มีศูนย์นะครับ หลักหน่วยเรามีแค่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ แล้วห้ามันไปติดเลขวิ่งเพราะฉะนั้นถ้าเด่นขึ้นมาอีกสุดก็น่าจะเป็นหก ห้า เจ็ด ห้านะ <coughs> นี่ละผมคิดว่านะสาม สี่ ห้า สาม สี่ ห้า แล้วไอ้สาม สี่ ห้าเนี่ย มันไปชนกับอีกสูตรหนึ่งเดี๋ยวผมสิลงให้แต่ว่าผมได้เฮ็ดคร่าวๆไว้แล้วล่ะก็คือตัวนี้นี่ ผมทำพร้อมกันนั่นแหละนี่สูตรผมลงไว้แล้วล่ะนะ ปั๊บ สูตรที่ได้หก เจ็ด แปดก็คือผมจะลงให้ไปแล้วนะครับได้หก เจ็ด แปดก็คือสูตรนี้ ชอบมาสิบกับหน่วยเท่านั้นนะครับนี่หก เจ็ด แปดผมอ่าได้คำนวณออกมาแล้วนะครับตัวเลขทั้งหลายแหละ เนี่ย ได้หก เจ็ด แปดนะ แล้วอีกสูตรเนี่ยมันได้สาม สี่ ห้างวดก่อนอ่ามันได้ยังอ่ะ อ่าอันนี้ได้เก้าเอ่อได้เก้าศูนย์หนึ่งบ่ นะอันนี้ก็ได้เก้าศูนย์หนึ่งมันส้นกันที่เลขเก้ากับศูนย์นะครับ งวดที่แล้วนี่แล้วมันออกเก้าศูนย์หกนะ งวดที่ออก <coughs> เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์นี่หลุดไปที่เหลือนี้มันก็เดินยาวของมันนะครับ สูตรนี้มันได้สาม สี่ ห้าถ้าสาม สี่ ห้าจับกับหก เจ็ด แปดมันก็น่าจะเป็น ตัวเด่นสุดก็คือสาม สี่ ห้านะครับ สาม สี่ ห้า สาม สี่ ห้านะแล้วห้ามันติดเลขวิ่งศูนย์ติดเลขวิ่งผมเลยเอามากันให้ นะครับ อ่าหรือว่าบางท่านอาจจะเด่นแปดนะแต่ว่าสำหรับผมผมว่าแปดน่าจะดับหลักสิบ แปดกับห้านะครับดับหลักสิบ น่าจะดับหลักสิบนะครับแปดกับห้าเพราะฉะนั้นธรรมะก็คือตรงนะครับ บ่ต้องไปกลับหัวมัน หรือว่าจะกลับไว้แน่ก็ได้อย่าให้เจ้าของขาดทุน เดี๋ยวสลับ หลักร้อยนะครับเดี๋ยวผมก็สิลงให้แล้วก็สูตรตัวเนี้ยเดี๋ยวมาอธิบายกันอีกทีนึงนะครับไอ้สูตร ที่ว่าได้สาม สี่ ห้านี่ อ่าสูตรหลักสิบ หน่วยนี้มันหก เจ็ด แปดผมลงให้ไปแล้วนะ เนี่ย ผมลงให้ไปแล้วนะหก เจ็ด แปด ก็โอเคนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เดี๋ยวผมจะทยอยลงให้เรื่อยๆนะ เอ่อมื้อนี้หวยลาวบ่ทันนะครับเฮ็ดให้บ่ทันเนาะหวยลาว เดี๋ยวค่อยว่ากันหวยลาวนี่หลุดไปสองงวดมันหลุดจากลาวพัฒนามันไปเข้าลาวสามัคคีสองงวดติดแล้ว เอาไว้ก่อนแล้วกันเนาะสำหรับผู้นั่นแต่ว่าไอ้ผมสิลงเป็นวิดีโอสั้นให้นะครับเป็นอ่า วิดีโอสั้นนะ เขาเอิ้นวิดีโอสั้นเป็น short beta short อะไรสักอย่างนั่นแหละผมก็บ่ถนัดปานใดนะ แต่ผมก็ทายแล้วก็บ่ได้อธิบายหยังดอกว่าลงเลขให้ตัวใดแน่ประมาณเลขสิบอ่าเลขเก้าชุดนะครับเดี๋ยวผมจะลงให้ไอ้ช่วงบ่ายๆเนาะ อันนี้นะครับเป็น อ่าสองตัวบนนะครับภายในนี่น่าน่าจะติดให้เห็นหนึ่งชุดนะครับศูนย์ติดเลขวิ่งห้าติดเลขวิ่ง อ่าแล้วสาม สี่ ห้ามันอยู่หลักหน่วยโดยตรงนะครับแล้วก็มันมีอ่าสูตรหนึ่งที่ว่าเด่นสาม สี่ ห้าอยู่แล้วนะ ก็ให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งนะครับหรือบางท่านอาจจะเอ้ยจานแปดสามมั้งสวยนะเจ็ดสองสวยบ่ นะครับยังก็ว่ากันไปเนาะ ก็โอเคคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวจังพ้อกันคลิปหน้าอ่าที่ทยอยลงให้ แล้วก็จะมีคู่คู่โต๊ดนะครับคู่โต๊ดผมจะให้เติมตัวเลขเองเอาเอาหลักร้อยกับหลักหน่วย ซึ่ง หลักร้อยกับหลักหน่วยเนี่ย อ่างวดที่ออกเก้าศูนย์เจ็ดนี่พี่น้องก็น่าจะได้บ้างเพราะว่าผมให้เก้ากับเจ็ดเป็นหลัก หน่วยแล้วก็หาอ่าตัวกลางตัวกลางนะครับเติมเอง บางคนก็เติมถือบางท่านก็เติมบ่ถือดอกว่า ผู้ละคนก็ว่าศูนย์ตัวเดียวผู้ละคนก็ว่าสองจานเพิ่นว่าผู้ใดเติมศูนย์ก็เข้าแล้วครับเก้าศูนย์เจ็ดอ่ะ แต่ว่างวดนี้น่าสิตรงนะ เดี๋ยวผมจะจับแบบตรงให้นะครับ เดี๋ยวหลักร้อยเดี๋ยวจะมาคุยกันนะครับ หลักร้อยก็สิมาเฮ็ดให้เบิ่งคือกัน ก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้สวัสดีครับ